สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
นี่เรายังชิลอยู่ใน True Sphere นะคะ
ใช่สิครับ
ใช่ก็มีความสุขอ่ะ
มันถึงได้สบายขนาดนี้ไง
จริง จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็
แต่เริ่มฝืดคอ ตอนนี้เริ่มฝืดคอนิดนึง
หิวน้ำโอ้โห
อ่ะโถ แค่พูดแล้วฝืดคอก็มาเลย
ทันที
ขอบคุณน
ขอบคุณนะ
ขอ
ะ
ครับขอบคุณครับ
บคุณมากค่ะ
บริการระดับพรีเมียมมาก
นะคะเอาสวัสดีคุณผู้ชมกันดีกว่า
สุดยอดใช่ มาครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดีคัรับ
บ
่ะ
กลับมาพบกับรายการนะฮะบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์ขอพูดให้มันเต็มๆนิดนึง
ใช่ต้องพูดเต็มๆเพราะว่านี่
เพราะเขาปีใหม่แล้วไง
ใช่เรายังเจอกันแบบนี้ทุกวันศุกร์เวลา
จริง
ถูกต้อง
ห้าโมงครึ่งค่ะ
ใช่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับผม
แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปท่องเที่ยว
เนาะ
กลับไปอยู่กับครอบครัว
เดิน
เนาะ
เชื่อว่าทุกคนมีความสุขเนอะ
ทาง จริงค่ะ
เชื่อว่าเจ๊คงออกกำลังตีเทนนิสอย่างบ้าระห่ำเลยใช่ไหมช่วง
ตอนนี้ก็คือ
ดู
วันหยุด
จัดบ้านด้วย
กล้ามสิคะ
อ๋อ
อืม
นี่
เออใช่
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้างคะ
เออเออต้องถามต้องถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตายแล้วไปไหน
เออ
คุณภรรยาท้องกี่เดือนแล้วฮะ
ยังไม่ท้องเลยครับผมเออไม่รู้ยังไงคือก็ใช้เวลาไปเที่ยวธรรมดาเนี่ยแหละครับ
เออ
ภรรยาโชคดีมากเลยภรรยานางไปสมัครฟิตเนสนะฮะมูลค่าไม่กี่ร้อยบาทนางได้ตั๋วเครื่องบินไปกับฮ่องกงมาฟรีสองที่นั่งเขาจับ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ฉลากได้รางวัลที่หนึ่ง
ใช่
เฮ้ย
แต่โดนแต่คือเขาก็ให้บัตรมาเขาบอกมีเวลาเดือนเดียวในการไปเที่ยวนะคะ
โอ้
อืม
<laughs> ต้องรีบเที่ยวเลยแต่ว่าโชคดีถือว่าเป็นปีใหม่ที่มีความสุขและน้องแพรแหละไปเที่ยวไหนมา
เออ แพนก็จะมีทริปไปทำบุญไปเชียงราย
นั่นไงใช่ไหม
นี่
อ่าก็ต้องมีแบบนี้ทุกปีค่ะ
ครับ เออก็ดีเหมือนกันนะ
เป็นนางเอกใจบุญมากๆเลยอ่ะไม่
อืม
ใช่
นี่ไง
น่าถึงได้สวยทั้งกายและใจ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถาม ก็เลยจากกันมาไม่เคยถามเจ๊ไปไหน
นี่แหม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 
อะไร
นะอ๋อไปทำบุญไม่เคยได้ยินเลยนะ
เฮ้ย ออกกำลังไงเขา fit and firm
ใช่
Fit and
เสมอ
ส่วนใหญ่ไปทางนั้น
firm
เออ
อ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมปีใหม่แล้วเราก็ยังมีประมวลนะฮะเรียก
ค่ะ
ครับ
ว่าแต่ละเทปความสุขสนานความอบอุ่นมาฝากคุณผู้ชมนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มต้นด้วยแขกรับเชิญคนนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใคร
สุดยอด
โอ้โหประทับใจมากบ้านเขา
ครับ
บ้านของ
สวยมากเลยเหรอ
ใช่โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีเขาเรียกของที่เป็นของเก่าเนี่ย
อ่า
ของ
ครับอ
เนาะของที่คลา
ประมูลมาจาก
ืม
สสิกอ่ะเออ
จากประเทศต่างๆในราคาที่สูงมากๆ
เออ หลากหลายประเทศ
ใช่คือเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแล้ววันนั้นเราก็ได้เข้าไปเป็นปาร์ตี้น้ำชาใช่ไหม
อืม ครับ
ใช
คะ
อืม
ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยที่บ้านคุณสุมณีค่ะอืม
่ ถูกต้อง
ไฮไลท์ผมเลยนะปาร์ตี้น้ำชาที่ต้องไปเดินผังดูผังตัวเองว่าเรานั่งตรงไหนแล้วค่อยเดินเข้าไปอ่ะ
โดนว่าอะไร
จริง
เอออย่างโง่นะคะ อย่างโง่นะคะ
ไม่
ไม่เขาไม่ได้ว่าเรา
ไม่
ใช่
เขาพูดกับ
เขาบอก
เออเขามีทีม
เออ
คือคือ
งานเขาพูด
ทีมงานของ
มารยาทการ
กันเองเออ
เขา
นั่งโต๊ะที่ถูกต้องเรา
ใช่
เขา
ก็ต้อง
ครับ
อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว
ดูนิดนึงว่าเราอยู่ตรงไหนอืม
ใช่
แต่ว่าก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะนั่งตรงไหนเพราะว่าเห็นน้องๆหน้าตาดีทั้งหลายคน
อืม อืม
เพราะว่า
พนักงานพนักงานเขาหน้าตาดี
มันดีตรงนี้ไงพอมาจิบน้ำชาปุ๊บเราก็ได้ทำความรู้จักกันไป
อืม ค่ะ
ใช
ใช
มาจะได้
่
่
ดิวสารต่อ
อันนั้นแดูมีความใน
ผมเห็นดิวเนี่ยไม่ได้ดิวคนหรอก เห็นว่าจะไปดิวตีจูเอียะของคุณสุมณีมา ใช่ไหมฮะคุณเจ๊
ขอบอกว่าสวยมากติจูเอียะ
สวย
ครับ
ที่บ้านคุณสุมณี
มากจริง
อันนั้นเก่าจริงใช่ป่ะพี่เอกกี้
เก่าจริง
ๆใช่ค่ะหลายอย่างเลยแล้วของโอ้โหในห้องนอนสีฟ้า
เนาะห้อง
ห้องจัดเซตไว้
อ่าเออเออเออ
ห้องสีแดง
ต่างๆ
ครับ
สำหรับแบบมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโอ้โหสนุกสนานแล้วก็เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมาก
ครับเราไปดูผ่าน screen wall กันได้เลยครับ
ค่ะ
ถามพี่มีเรื่องการดูแลผิวพรรณดูแลยังไงครับผม
อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องดูแลหนักหน่อยอะค่ะเพราะตามวัยอะนะคะ
ฮะยังไงบ้าง
วัยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ แต่หน้ามันชอบชอบเป็นสิว
อ๋ออ๋อ
ขนาดอายุปูนนี้นะ
อ๋อ
<chuckles> สิวแต่
เราก็ต้องดูแลทรีทเมนต์
ก็ต้องไปให้คุณหมอไปไปอ่าอะไรนะฮะไปจี้ออกอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะ
ครับแต่นี่คือเหมือนทำไมถึงเขาเรียกว่าอะไรปิดบ้านเลยเพื่อจิบชาเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เป็นธรรมเนียมแบบนี้ทุกปีไหมคะว่าจะมี
เป็นธรรมเนียมหรือว่า
ก็ค่ะค่ะก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
การจิบชาด้วยกัน ค่ะมีใครเป็นแขกรับเชิญประจำไหมคะของที่บ้าน
ค่ะก็ก็เนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยนะคะมาแล้วก็มีพวกคุณมามีหลายๆท่านมา
ตรงนี้มีมีชื่อห้องไหมคะ
ค่ะ อ่าอันนี้ก็ห้องห้องรับแขกเฉยๆเนี่ยค่ะค่ะทั่วไปปกติค่ะ
ทั่วไปปกติใช่ไหมคะ มีโอกาสได้รับรองใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อ่าเยอะค่ะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
น่าจะเยอะจริงๆนะฮะ
จากหลายประเทศ
ค่ะ
เออ
ด้วย
ค่ะจากหลายประเทศด้วยค่ะ
ครับผม
แอบขอพร
ค่ะค่ะขอได้เลยเต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ที่เราไหว้กันอยู่
เรียกว่าแก้วสารพัดนึกใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ครับผม
ซึ่งไม่เคยนำออกมาให้ชมรายการไหนเลยขอบคุณ
ค่ะค่ะ
อืม
มากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่ถ้าเราดูจากข้างนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมีห้องที่แต่ละสไตล์สวยมากเลยเนาะพี่
ครับ แตกต่างกันเนาะใช่
ใช
โบเนาะเออ
่
แล้วดูเหมือนบ้านคนละหลังกับที่เราไปมาห้องเมื่อกี้นะ
จริงคือได้หลายมุมมาก
ใช่ค่ะคนละแบบ
ห้องนี้นี่คือห้องอะไรยังไงครับพี่มีครับ
ห้องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้องอ่ารับแขกของลูกชายค่ะมาตอนเขากลับมาจากต่างประเทศ
ครับ
ห้อง private ที่
แล้วก็ ค่ะเป็น private ที่ entertain สาวๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมีธีมต้องเป็น ทำไมต้องเป็นธีมสีแดงอะฮะให้มันร้อนแรงอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ก็ ก็ให้เพื่อเขาจะได้ entertain สาวๆมาจะได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสนุกสนาน
โหย
สวยมาก
อืมน่ารักเนาะ
ขนาดพรมนะ
ครับ
ที่เราเข้าไปแล้วก็เราที่เราเดินบนพรมเนี่ยผืนหนึ่งเนี่ยเป็นล้านนะ
ค่ะ
ใช่
เยอะ
แล้ว
สิฮะ
มากเนาะ
ขาดหลุดลุ่ยหลุดลุ่ยเพราะว่าเวลาแบบมีกอง
เวลาคนมาหรือมาถ่าย
รายการถ่ายทำหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณสุมณีก็บอกว่าไม่ได้เสียดายแต่ว่าคือซื้อของมาทุกอันนี้ต้องใช้
ใช่แล้วก็มีรูปที่คุณสุมณีเรียกว่าทำอะไรคะ
ใช่เป็นรูปเก่าๆที่เขาฮะ
คุณโบ คุณโบคะเมื่อกี้คุณดื่มดื่มชา
ทำอะไรคะ
วิธีการดื่มคุณเรียนมาจากบ้านคุณสุมณีเหรอฮะ
อันนี้ ไม่ใช่ คุณสุมนีสอนมาไง
อย่า
ว่า
ตอนที่นั่งที่โต๊ะนั้น
ให้เสียชื่อ
ยังไงยังไงเออยังไง แพนเราพักก่อนไหมอะ เราไม่ได้อะ
อันนี้คืออะไรกรองชาอย่างเงี้ยเหรอ
คุณสุวินีไม่ได้สอนนะคิดว่า
ก็เขาบอกว่าอย่า
เมียแกน่าจะสอน
อย่า
ระวังนะเดี๋ยวซังกุงฝั่งซ้ายกับขวาจะมาจัดการนะคะ
ชอบ เขากินดีกว่านี้ผมล้อเล่นผมล้อเล่นแต่ว่ารูปที่แพนพูดถึงเมื่อกี้จริงแต่ละรูปคือแบบพิเศษทุกรูปแล้วมีราคาทุกรูป
ค่ะ ใช่เรียกว่าได้เอ่อแล้วก็มีรูปที่พระราชทานน้ำสัง
ใช่
นะคะจากเอ่อ
ใช่ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็สมเด็จพระราชินีด้วย
ใช่ครับ
ใช่
นะคะซึ่งก็เป็นภาพประทับใจแล้วก็เรื่องเรื่องเล่า
นะ เรื่องราว
น่า
ที่คุณสุมินีเล่าให้เราฟังได้มีโอกาสได้เคยไปถวายงานให้กับพระองค์ท่านนะฮะโอ้โหเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ
ค่ะ ใช่ ใช
ถือว่าโชคดี่มากๆที่มีโอกาสได้ไปบ้านคุณสุมณีต้องขอบคุณน้องแพนด้วย
ค่ะ
จริง
พาไปที่นู่นไง
โอ้ใช่ค่ะเราก็ต้องพยายามสรรหาอะไรที่แบบ
เลิศเนาะ
ใหม่ๆเนาะแล้วเราไม่ได้มีโอกาสไปบ่อยและเราเป็นรายการสุดท้ายที่ได้ไปด้วยนะ
ครับ สุดยอดตรงนี้แหละครับ
ใช่ก่อนที่คุณสุมินีจะปิดบ้านเนาะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกก่อนดีกว่านะ
ครับ
ได้
ยังมีนะครับอีกหลายหลังนะฮะที่น่าสนใจนะฮะกับแขกรับเชิญของเราเดี๋ยวกลับมาเจอช่วงหน้าครับผม
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ รายการบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์นะครับผมขอให้แฟนๆ ทุกคนนะครับ รวมถึงพี่ๆ พี่แพนเค้กพี่เอกกี้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปดูหนังผมด้วยนะครับ ผมพี่บอยพี่ชมนะครับจำนี้ไม่เป็นโตมอนฝากด้วยครับผม
อ่ะแล้ว พาตัวเองบุกมาบ้านคุณชูชัย
แล้วนั่นชุดอะไรอ่ะ
ก็
นี่ไง
จะมาบ้านคุณชูชัยเขาบอกต้องแต่งตัวให้ดีให้เกียรติเหมือนให้สมกับสถานที่ครับ
แต่นี่แย่งซีนใช่นะ
แย่งโอ้ยนี่เห็นไหม
ต้องถอดเหลือแต่ต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดใช่ไหมครับ
แรง แรงเกิน
เหลือแต่บ็อกเซอร์ได้ไหมครับ
นี่ ถอดถอดเพชรออกไป
เหลือแต่บ็อกเซอร์เหรอ
เหลือแต่บ็อกเซอร์ได้ไหมครับ
เหลือแต่จีสติงสิ
อ่ะกลับมาอยู่ต่อกับเราสามคนนะฮะบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์เป็นเทปพิเศษนะฮะในช่วงปีใหม่ของเรานี้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ใช่ค่ะเรายังรับความหรูหราอยู่เช่นเคยเมื่อกี้เป็นบ้านคุณสุมณี
อืม ครับผม
หรูหรา
บ้านหลังนี้ก็หรูหราไม่แพ้กันแม้กระทั่งจะเป็นหวีเป็นช้อนส้อมเป็นจานชามทุกอย่างก็คือ
โอ้สูสีกันเลย
ใช่
ประดับเพชรพลอยไปหมด
ที่
ตะกงตะเกียบที่ทำขึ้นมาเนี่ย
เลย อ่ะใช่
เอาไว้คีบมาม่านะฮะมูลค่าล้านกว่าบาท
ไอ
นั่นพิเศษนะจำจำรถหน้าบ้านได้ไหมคะที่เราไปยืนถ่ายรูปกันโอ้
อันนั้นสองห้าบาทนะ โอ้โห
อืม
โหแต่ละอย่าง
ยังมีอยู่ในโทรศัพท์อยู่เลยนะฮะแอบไป
ใช่
นะคะ
ถ่ายรูปมาและที่สำคัญคือห้องแต่ละห้องนะฮะมีชื่อห้องอะ
เออ
อะไรนะอะไรเลปตีสักอย่างอะเลปตีแวร์ซายอ่ะ
<laughs> อันนี้จำไม่ได้จริง
เลปตีแวร์ซายคือมีทุกห้องแล้วแต่ที่สำคัญกว่า
ชื่อเรียกยาก
ค่ะค่ะ
นั้น ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
บันได วน
โอ้โห
walk in closet
จริง
นะไง
ขึ้นไปข้างบนไงเป็นบันไดวน
สุดยอดแล้วนะ
คือขึ้นไปข้างบนตอนแรกเราคิดว่ามีแค่นั้นแต่
เออ
ครับ
พอเดินขึ้นไปโอ้โหเป็นห้องที่ใหญ่มาก walk in
เป็น closet
ใช่
closet และต่อจากนั้นก็จะมีห้องพระเชื่อมลงต่อไปที่สระว่ายน้
อืม แล้วห้องออกกำลังกายอ
ใช่ครับ
ำห้องคาราโอเกะที่มีเซอร์ไพรส์ให้กับกับคุณชูชันคุณชูชัย
ยู่ข้างล่าง เออ
ใช่ไม่ชูชัยไม่ใช่ชูชันนะหัวใจมันพองอะเนาะมันก็
ดิฉันเซอร์ไพรส์ชูชัน
โอ๊ย
เห็นแล้วขนชูชัน
โอ๊ยไปดูภาพดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพตามค่ะ
ใช่เดี๋ยวเด็กดูไม่ได้ จังหวะที่เมื่อกี้พี่ชูชัยชี้ขึ้นไปตาเหลือบไปเห็นโทษนะฮะ
กี่กะรัตฮะ
เอ่อ อันนี้ขุดมาจาก
เกือบสามสิบ
สามสิบล่าสุด
สามสิบเบาๆ
เกือบร้อยอ่ะ
โอ
พี่ชัยราคาเกือบใกล้บ้านแล้วนะ
้
บ้านสองกว่า
พี่ไวบายไม่สวยสวัสดีครับพี่ชูชัย
<laughs>
ครับเอ็นดูถ่ายรูปไว้นะครับ เอ็นดูระวังเอ็นขาดอุ้ยดูเอ็นเอ็นดูเอ๊ะอ๋อจะปวดคำ
กระเด็นมาสักสามกะรัต
ถือว่าเราเคยอยู่ด้วยกันแล้วนะครับพี่ชูชัยครับ
ดู
ครับผม
คุณโบคะในกระเป๋าเสื้อของคุณมีอะไรอยู่คะพี่ชูชัยคะ
ว่าไงฮะ ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไร
เปิดอยู่นี้ดิฉันเห็นมือคุณไวมากนี่ไงฮะพี่ชูชัย
อ
อื
ต้องทำโทษ
ืม
ม
จะเอามาขัดให้เฉยเห็นว่ามันไม่ค่อยวาวนะครับพี่ชูชัยครับ
อ๋อขโมยมีด
คืนก็ได้
ระวังโดนเฉือนนะ
อุ้ย
เอาเลย ให้เพื่อนๆมาแล้วก็อยู่ห้องนี้ปิดโซนได้เลย
ใช่โอ้กินไวน์จิบอะไรกัน
เต็ง มานอนไหม
ตัวเองอ่ะ
<laughs> เหมือนดูหนังจีนจริงๆกับแพนดูเลย
แป๊บนึง พี่ชูชัยเวลาออกแบบนี้พี่ชูชัยนึกถึงเพื่อนๆด้วยเนอะ
นวดมากเก๋กูด
ใช่
เออ
แล้วชอบหลากหลาย
<laughs> นอนเลยไหมอย่างเงี้ย
สนม
นางสนมออกมาหน่อยนี้
ไปเอาชามให้กระจิบสิ
วันนี้เราก็พิเศษด้วยรายการของเรานะฮะเราก็เลยจัด
ใช่ ผมว่าชอบนวดจริง ครับผม
เห็นว่าพี่
เห็นว่าพี่ชอบนวดมากนะครับผม
พี่อะไรไอเราจะนวดให้คุณพี่เองก็อาจจะไม่ถูกใจ
อ้าวนวดเลยเนี่ยมาพี่พี่อะ
ไอ้บอ ของดีก็มีกว่านี้มีดีกว่านี้ไม่ต้องถึงมือแก
ไม่ต้องผมเหรอ อ้าวโทรแล้วอะไรอ่ะจะมีใครบ้าง
แกนั่งเฉยๆ
ขอชมหน่อยได้ไหม
อ๋อเรา
อุ๊ยตายแล้วมีเซอร์ไพรส์อ่ะ เออเลิศ
เชิญเลย
เอาแล้ว
เนาะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออ
อือโอ้โห
นี่คนหนึ่งนวดพี่ชูชัยคนหนึ่งนวดหนูได้ไหมฮะ
ตายแล้วเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแย่งแข่งไหม
เกินอ่ะ
พี่ชูชัยเป็นไงบ้างนวดได้ไหมอย่างเงี้ย
ดี
โทษนะฮะคุณเอกชัยทำไมเข้าไปเป็นนัวเนียอะไรกับฝั่งนู้นทำไมฮะ
เอาไม่เป็นไรเป็นเหมือนกดน้ำ
เออน้องๆที่พามานี้ทางรายการยังไม่ได้จ่ายทิปให้เลยพี่ชูชัยพอมีทิปให้น้องๆไหมครับ
พี่ชูชัย
อุ้ยอุ้ยพี่ชูพี่ชู
พี่ชู
โอ้นี่
ก่อนจ่ายที่พี่น้องให้พวกเราก่อนเถอะ
โอ
เป็นยังไง้ฮะความหรูหราของ
เจ๋งมาก
อืม
บ้านพี่ชูชัย
หรูหรามาก
ดูแล้วก็ยังชอบห้องนอนมากที่สุดอะห้องนอนเจ๋งมาก
ใช่
อืม
แกก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังชอบสะสมเนาะแล้วก็
นะ
เนอะ
นาฬิกา
ใช่
ก็ขนาดห้องนอนยังมีเหมือนเป็นบาร์แบบว่าสักอย่าง
จริงจริง
ใช
หนึ่งอะ
ใช่แต่แกไม่ใช่คนดื่มนะแต่
่
ใช่
ชอบแบบคงชอบบรรยากาศอ่ะ
แต่ขอไว้นิดนึง
เออ
แล้วห้องนอนมีอะไรจากุซี่
จากุซี่เออ
เจ๋ง
เนาะ
ตายแล้ว
มากอ่ะเจ๊ก็
เป็นฉันนะ
มันเหมาะกับการสังสรรค์เล็ก
มีสลิป
เป็นฉันจะไม่นอนเตียงฉันนอนที่จากุซี่เลย
น้อย
<laughs> คุณชูชัยอาจจะนอนตรงนั้นก็ได้ <laughs> มันเย็นเงี้ยสบาย
ไม่แล้วเปิดระเบียงออกไปมันก็เห็นวิวด้วยไง่คือบ้านแบบโอ้โหสวยงามมาก
ใช สวยเลย ครับผมก็ต้องขอบคุณคุณชูชัยด้วยนะฮะที่
ครับ
ค่ะ
อนุญาตเปิดบ้านให้กับซุปตาพาทัวร์ของเรา
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
ได้ไปปักหมุดใหม่ที่หนึ่งอีกหนึ่งหลังค่ะหลังนี้ก็ประทับใจมากเป็น
ต้องให้เขาพูดหลังนี้เขาประทับใจสุด
เป็นเพื่อนสาวค่ะอาจารย์เกรซอาจารย์เกรซการเกล้า
อาจารย์ อาจารย์เกรซ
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 ประทับใจอะไรที่สุดในบ้านเกรซ
รถเบนซ์
ที่คุณพ่อที่คุณพ่อของน้องเกรซแต่งอย่างโอ้โหเป็นวัยรุ่นมากเนาะ
ใช่
ผมว่าคันนี้น่าจะแรงที่สุดในประเทศไทยแล้ว
น่าจะ
น่าจะวิ่งร้อยเมตรเนี่ยห้าวิน่าจะถึงแล้วแหละเพราะกระติกเจ็ตอะ
น่าจะเนาะ คือจริงๆคือจริงๆถ้าไม่บอกว่าแบบแต่งนู่นแต่งนี่บอกอีกนิดเดียวนี่คือบินได้แล้วอะ
แรงจริงแต่เจ็บที่สุดคือคุณลูกกับคุณภรรยาไม่นั่งนะฮะคันนี้
ไม่ใช่
คุณพ่อใช้คนเดียว
แต่บอกเลยว่าคุณพ่อนี่เปรี้ยวมากนะ
ใช่
ใช่
เป็นคุณ
ใช่
เออ
พ่อที่แบบว่าวัยรุ่นมาก
แล้วคุณพ่อก็แบบมีวิธีการสอนลูกสาวทั้งสามคนเนาะได้แบบน่ารักเป็นเป็นแบบอย่าง
อืม
ใช่แล้วครับ
มากเลยค่ะ
และบ้านของของน้องเกรซเนี่ยนะฮะแต่ละมุมเนี่ย
น่ารักน่ารัก
นั่งไม่ได้นะ
เหมือนอยู่คนเหมือนอยู่คนละประเทศ
เออใช่
ใช่ จริง
มีแนวนั้นแนวนี้แนวนั้นแนวนี้
เออใช่ใช่
เอาดีๆ เหมือนเข้าไปในตำหนักอะไร ที่ว่ามีแก้วมีอะไรเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังไงว่าที่นี่เขาเหมือนกับมีความเชื่อว่ามีพญานาคมีอะไรอย่างนี้
ค่ะ มีเทพเออ
ครับ
อยู่เขาก็เลยมีเครื่องแก้วมีอะไรสวยมากครับที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ครับลองไปดูแล้วกันบ้านนี้นะฮะกับบ้านของเกรซกาญจน์เกล้าผ่าน
ค่ะ
wall screen นะครับ อุ๊ยเหมือนเห็นน้องชายผ่านไปแวบ
เธอเธอเมาคุณพ่อเหรอ
น้องชายน้องชาย
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
นี่ไงเราแอบเจอคุณพ่อ
นี่ไง
น้องแพนชอบรถคุณพ่อมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อชอบแต่งรถเหรอครับ
เออแต่งกว่าสิบกว่าเจ้านะ
โอ้โหกว่าจะได้เป็นแบบนี้
กว่าจะเรียบร้อยนี่เหรอคะ
เออ
ใช้เวลา
ตรงนี้แต่ง
ลำโพง
ไม่
ตรงนี้ตรงแต่งแต่งแต่ง
อ่า
โชว์เขาทำไมบอกเขาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโชว์เกส
สิบกว่าเจ้าเพราะว่าแต่งนู่นเสร็จปั๊บต่อนี่ตรง
คัน ตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อแต่ละที่เขาอาจจะมี
นั่นต่อไม่จบใช
เนาะ
ดีคนละแบบกันอะไรเงี้ย
ใช่่ ใช้เวลาแต่งนานไหมครับคันนี้คุณพ่อ
เออ แต่งมาเรื่อยๆก็เกือบยี่สิบปี
โอ้โห
โอ้
เติมนู่นเติมนี่มา
เติมนู่นเติมนี่
เออ
เรื่อยๆ
พ่อยังขับอยู่ไหมคะทุกวันนี้
เออ ครับครับ
ขับเหรอคะแล้วมีลูกๆนั่งไปด้วยไหมคะ
ครับคือ นี่เขาไม่กล้านั่ง
เชิญเลยครับคุณพ่อครับเชิญเลยครับ
ปาคุณพ่อนำเลย บอกให้พ่อนำเอ๊ะเกรซ
คุณลูกคุณลูกนำไปก่อนละ
ไหวไหมเราอะ
อันนี้ห้องนี้สำหรับเป็นคนคนจีนนะ
แนวจีนๆหน่อย
อ๋อ
ญาติที่มาจากเมืองจีน
ครับ
แล้วก็เราก็ต้อนรับห้องนี้
อ๋อห้องนี้
อ๋อเป็นบรรยากาศแบบจีนๆหน่อยอย่างนี้
อ๋อให้ ถ้าถ้าเกิดห้องอื่นก็ไม่ให้ญาติคนจีนเข้า
ครับ
ก็แล้วแต่เขา
อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้คือสำหรับไง
ยินดีทุกคนยินดีทุกคน
อ๋อ
เดินดีๆพี่โบเดินดีๆพี่โบ
ครับผมห้อง princess
กลัวแล้วเนี่ย
ห้อง princess
Princess พิเศษยังไงฮะอันนี้ก็มีการจัดวางแต่งพิเศษเหมือนกันนี่คุณพ่อ
เออ
นั่งได้ไหมครับตรงนี้นั่งได้ไหมครับ
ตรงนี้นั่งไม่ได้หรอก
อ่าตรงนี้นั่งไม่ได้ตรงนี้นั่งไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวก่อนเราเห็นว่าที่บ้านนี้มีเปียโน
เยอะมากเนาะสอง
สองตัว
เขาเรียกว่าหลายเครื่องใช่
ตัวแล้ว
สองตัวเออ
ไหมคะเป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
สองตัวสองตัว
เกรซโชว์ได้ไหม
เออ
เรารู้ว่าเพื่อนแบบเก่งมากเคย
เออ
อ๋อไอ้ยะ
เล่นละครด้วยกันแล้วเกรซก็เล่นสดๆในละคร
เออ
เล่นกันได้ทุกทั้งสามพี่น้องไหมครับหรือส่วนใหญ่จะเป็น
น่ะ
ได้เกรซกับแกรน
เกรซ โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
เป็นอีกหนึ่งบ้านที่อีกแบบหนึ่งเนาะ
เคลิ้มเคลิ้มไปกับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มีบทเพลงเพราะๆเนาะที่จันเกรซเล่นแบบเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านนี้เก่งทุกคน
ใช่ ชอบที่เรียกกันอาจารย์เกรซอาจารย์เกรซน่ารักดี
เออทำไมเรียกอาจารย์เกรซอ่ะ
ตั้งแต่เล่นละครด้วยกัน
<laughs> อาจารย์
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็จะเป็นแบบว่ามีความสามารถของเขาเออ
ตัวแม่
อาจารย์แพรอาจารย์เกรซ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ๋อ
อาจารย์แพรอาจารย์เกรซ
เรียกจันเกรซ
เอออาจารย์โบ
อาจารย์ป้า
<laughs> ตบนะ
เนี่ย
แพน
ทำไม
ข้ามปีใหม่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อาจารย์
จิตใจ
ทำไม
กี้
เริ่มผ่อน
อ่ะ
หาว่าพี่แก่
อุ้ยตายแล้วแรง
อะ
นิสัยไม่ดี
อ่ะจะดีเหรอ
อาชนชน
โอเคโอเค
ชนกันดีกว่า
โบหมดแก้ว
มันร้อนมันร้อนแก้วน้องร้อนคนเดียวเลยมันหมดไม่ไหว
เดี๋ยวเราพักก่อน
พักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปสนุกกันต่อค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆรายการบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์ครับผมบอยปกรณ์เองครับผมก็ปีใหม่นี้ฮะขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผมคิดถึงใดก็สมปรารถนานะฮะสุขภาพแข็งแรงครับเฮงรวยครับใครไม่รู้ว่าจะไปไหนไปดูนี่ครับจำเนียนวิเวียนโตมอนหนังผมเองฮะยี่สิบเก้าธันวาคมนี้เข้าแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือสิ่งนี้กระบอกนี้เนี่ยเอาไปทุกที่
ขนลุก ที่แบกขึ้นไป
ฮะ
ตัวตลอด
คือหลังจากเอเวอเรสต์แล้วพี่ไปปีนอีกหกยอดที่สูงที่สุดในเจ็ดทวีปนะฮะ
ครับ
กระบอกนี้อยู่กับตัวตลอดเวลา
สวัสดี ปีใหม่แล้ว
อ่ะกลับมาต่อกันนะฮะในเบรกสุดท้ายนะครับกับซุปตาพาทัวร์นะครับผมไปไหนต่อดี
ค่ะ ยังไปพบปะกับบุคคลที่น่าเป็นแบบอย่างเนาะแล้วก็ทำภารกิจต่างๆที่แบบคือตั้งใจมา
ใช่
อืม
เป็นเวลาตั้งหกปีนะคะกว่าจะทำสำเร็จนะคะ
โอ้
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นที่แบบเลื่องลือของคนทั้งประเทศเลย
ครับ
เป็นแขกรับเชิญที่เราดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสไปพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์เขาด้วย
ใช่ค่ะฟังแล้วก็ยังแบบโอ้โหน้ำตาแทบไหลเนาะคือซาบซึ้งกับความแบบตั้งใจไปพร้อมๆกัน
อื ม ความตั้งใจ
ผมว่าใครที่กำลังหมดกำลังใจนะดูเทปนี้ได้แรงบันดาลใจดีๆแน่นอนนะครับ
นะคะ อืม อืม ใช่ค่ะอืม
ครับ
ไปไปดูกันดีกว่านะไปชมกันครับกับพี่หมีวิทิตนันครับ
บอกตรงๆแบบง่ายๆสั้นๆเลยเพราะในหลวงเลยครับเป็นเพราะว่าอยากทำถวาย
ครับ
ค่ะ
คือ
อืม
เราก็ต้องบอกว่าคนที่ปีนเอเวอเรสต์ทุกคนนะทุกคนรู้ว่าอาจจะไม่ได้กลับมาอยู่แล้ว
ครับอืม
แต่ว่าพอคิดถึงว่าเอ้ยพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงทำงานหนักเพื่อเพื่อเพื่อประสงค์นิกรของพระองค์เนี่ย เอาวะสักชีวิตหนึ่ง
เนาะ
ลองลองดู
ครั้งชีวิต
ทางที่เราจะปีนขึ้นไปมันมันมันแต่ละช่วงมันสูงไหมคะ
มันลำบาก โอ้โห
มันไกลไหมคะ
บางบาง บางช่วงมันเป็นร้อยเมตรนะฮะอย่างอย่างตรง
โอ้โห
จากแคมป์สามไปแคมป์ไปแคมป์สี่เนี่ยนะฮะมันต้องผ่านจุดหนึ่งเขาเรียกชื่อ Yellow Band
ฮะ
คือคือมันเป็นหินสีเหลืองนะ มันโหมันมันใหญ่เท่าสี่สนามฟุตบอลนะ
โอ้
แล้วเราต้อง ต้องกระแดกกระแดกกระแดกแล้วขามันเป็นเหล็กใช่ไหมฮะต้องฉลับผ่านมันไปแล้วความสูงเนี่ยความชันหกสิบดีกรีฮะแล้วพลาดไม่ได้ครับถ้าพลาดเนี่ยคือร่วงลงมาพันเมตรเลย
ค่ะ ถลายลงไปเลย อีกไกลไหมคะกว่าจะขึ้นไปถึงจุด
ประมาณสามชั่วโมงฮะพี่เห็นโดมสีขาวเนี่ยบนนั้นไม่มีอะไรแล้วแต่ตรงนี้ชันมากเลยนะตอนนั้นคิดแล้วนี่ยอดนี่หกปีที่เราพยายามถึงยอดแล้วก็แบบเอาใช้ขวานน้ำแข็งนะถีบสับสับขึ้นมาสับเหมือนเรา
โอ้โหแรงมาจากไหนไม่รู้เลย
มาหมดเลยแรงมาเหยียบนั้นปุ๊บน้ำตาไหลตะโกนอ้านะ เชอหลับเชอปาหัวหัวหน้าทีมไกด์ยืนอยู่ทำท่าอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ถึง
<laughs> ไม่ใช่ยอดนี้ยอดนู้น
ไม่ใช่ยอดนั้นนั้นเสาสมิธยังไม่ถึงฮะ
ฮะ
ไม่ได้ดูเฮ้ย โอ้โหตอนนั้นแบบตอนนั้นแรงหมดแบบเฮ้ยเชอหลับ
แล้วเขาบอก ไงไหม
เอาตรงนี้ได้ป่าวะ
เออเขาบอกอีกไกลไหมเขาบอกอีกไกลไหม
เชอหลับบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกนิดเดียวอีกสองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมง
โอ้โ
อีกสองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมง
ห
เอาวะคนส่วนใหญ่ถึงถึงเอเวอเรสต์นะทุกคนร้องไห้ พี่ไปถึงปุ๊บวางเสร็จปั๊บ เอาวะบอกนี่นี่ทุกคนเดี๋ยวเพิ่ง
ปักธง
ฉันขอเออฉันขอปักธงฉันขอชูธงฉันขอถ่ายรูปก่อนนะทั้งคนอย่าอย่าเพิ่งนั้นนะฉันขอก่อนฉันขอก่อน
เดี๋ยวนะคะ มีรูปมาประกอบภาพค่ะ
นี่
ใช่เลย
ได้ออกมาเป็น
นี่พี่หนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้หน้าแดงหมดเลย
โอ้
หน้าแดงโดนแดดเห็นไหมออกซิเจนก็ไม่มีแล้วเอาออก
ย ทั้งแดดทั้งเย็นทั้งแบบ
ฝ่าฟันมามาก
ที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือสิ่งนี้กระบอกนี้เนี่ยเอาไปทุกที่
ขนลุก ที่แบกขึ้นไป
ฮะ
ตัวตลอด
คือหลังจากเอเวอเรสต์แล้วพี่ไปปีนอีกหกยอดที่สูงที่สุดในเจ็ดทวีปนะฮะ
ครับ
กระบอกนี้อยู่กับตัวตลอดเวลา
อ๋อพระพระบรมฉายา
พระบรมฉายาลักษณ์
ใช่ครับครับอันนี้
ลักษณ์ โอ้ย
โอ้ย
อันนี้ครับอัน
โอ้ยขนลุก
ที่ติดตัวเราอยู่
นี้คือดูยอด
นี่แหละที่
ตลอด
เขาเอเวอเรสต์เลยใช่
ทำให้ พี่หนึ่งขึ้นไปถึงข้างบนได้
นี่
โอ้ย ยิ่งใหญ่มาก
ซึ่งพี่ใช่ซึ่งพี่หนึ่งก็ได้ชวนพี่เต๋าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ไปปีนที่เทือกเขาที่แอฟริกา
สุดๆคิริมันจาโร
ใช่
เออ
คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะทำแล้วไปทำได้เนาะ
ใช่
ใช่ต้องมี plan ต้องมีการ
พี่เอกโอ้
ถูก
วางแผนที่ที่ดี
แล้วเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะ
ใช่ครับนับถือใจ
อืมถูก
เออ
นะอันเนี้ยนับถือเลย
จริง
นับถือใจจริงๆเพราะว่ามันยากจริงๆนะฮะกับ
อืม
เออ
ครับผม
การที่จะทำให้มันสำเร็จได้
ใช่
มันคือความตั้งใจจริงๆ
แล้วกว่าจะผ่านความรู้สึกที่คนเขาเรียกว่าคนไม่เชื่อถือเนาะคนไม่เชื่อมั่นหรือไม่เชื่อว่าเอ๊ะเราจะ
อืม
อืม
จริง
ทำได้จริงหรือไม่จริง แต่ว่าทั้งพี่หนึ่งเองแล้วก็พี่เต๋าได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นเนาะว่าเขาทำได้จริงๆค่ะ
ครับ แล้วสุดท้ายแล้วตัดสินใจหรือยังครับจะไปกับพี่หนึ่งไหมครับทริปหน้า
อืม ค่ะ เออ
ฉันอยู่ที่เต็นท์หนึ่งไงฉันทำกับข้าว
ไปไหมครับ เอ้ย
เออ
ไง
เต็นหนึ่ง
ใช่เราจะไปแค่เบสหนึ่งพอ
อยู่เบสหนึ่งเหรอ ไม่ขึ้นไปอีกแล้ว
แล้วกลับมารวมตัวที่เต็นท์หนึ่งต่อ
โอ้ตายแล้วสบายๆอยู่เป็นแม่ครัว
เดี๋ยวรอรับพี่โบไง
เออเอาปะล่ะ
กูไม่ได้ลง แต่จริงไม่
เธอก็กิ้งลงมาสิ
สมชายเกิดไปเท้าเอาชีวิตเกือบไม่รอด
นั่นไงเออแต่อย่างหนึ่งที่คือความภูมิใจก็
แต่ว่า ยกนิ้วให้เลยสุดยอด
อืม
คือพอพอก็ถึงสุดยอดแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ชูพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโอ้โห
อืม แล้วก็มีธงชาติไทยไปโบกเนาะมันเป็นความรู้สึกที่แบบยิ่งใหญ่มากสำหรับคนไทยคนหนึ่งที่ได้ทำถวายนะคะแด่พ่อหลวงของเราค่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่แล้วนะฮะอ่ะตามธรรมเนียมของรายการของเราปกติ
ครับ
ค่ะ
เราไปบ้านแขกรับเชิญเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมีการปักหมุด
เอาใช่สิเจ๊
ค่ะ
พิธีกรก็ต้องปักหมุดบ้าง
ปักอะไรนี่เราอยู่ True Sphere นะ
<laughs> ชูเลยนะ
True Sphere
ก็รู้
True Sphere
เอ้ย
เราก็ปักหมุดที่ True Sphere นี่แหละอืมนะฮะ
โอเค
อ๋อ
อวยพรกันหน่อยดีกว่าเอ
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
อ
ครับ
อ้าวแจกอาวุธ
นะฮะ
บ้านใครบ้านมันเลยนะขอบคุณ
ค่ะ
อ้าวเขียนกันสดๆตรงนี้นะฮะ
ครับ
พี่โบ
ไอเดียไม่รั่นเลยฮะ
<laughs>
ให้เจ้าของบ้าน
ยืน อะยังไงกัน
ครับผม
เอ อ
อ่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่แปลกอ่ะ
ทีละคนทีละคน
อืม
แล้วให้พี่เอกกี้อ่านก่อนดีกว่าพี่เอกกี้อวยพรว่าอะไรบ้างครับ
ค่ะ
บ้านนี้รับแต่เด็กต่ำกว่าสิบแปด บ้า
ตำรวจ
<laughs> รู้ดี
ตำรวจฟังไว้นะฮะทางตำรวจทางสน
อ่าอันแล้วก็สุขๆรวยๆบ้านนี้เฟี้ยวฟ้าตลอดปีอ้าว
ไม่พ้นครับ
แข็งแรงแข็งแรงโอ้โหของแพน
มีความสุขมากครับพี่เอกกี้
พี่เอกน่ารักมากเลยอยากเขียนว่าครอบครัวสุขสันต์เงินพันเงินหมื่นแสนล้านพันเข้าหาความรัก
เอาค่ะ ครับ อันนี้อาจารย์เป็นหนึ่งเขียน
อะไรนะ
ยั่งยืนนะคะ
ได้เหรอ นี่อาจารย์เป็นหนึ่งมา
ลายมือไม่สวย
ความรักยั่งยืนนะครับมีความสุขมากๆค่ะน้องแพนขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
พี่บอบอกว่า
ของเราบ้างของเราบ้าง
สุขีสุขสันต์มีความสุขทุกวันนะบ้านแพนหลังนี้เอ่ยโอ้
เอออู้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ส่วนของผมนะครับผม เอาดีๆก่อนดีกว่านะครับ <laughs> แล้วผมมันมีสองอันสองคำอวยพรนะครับคุณผู้ชมครับน้องแพนบอกว่าบ้านนี้ happy กับชีวิตคู่ฟุดๆนะ
เออโอ้ยวัยรุ่น
ขอบคุณนะครับน้องแพน
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่อาจารย์เป็นหนึ่งเขียนมานะครับอาจารย์เอกกี้บอกลูกใครคนนั้นเลี้ยงดู
อาจารย์เด็กกี้
happy นะโบ ขอหล่อนอย่าเป็นตุ๊ดตอนแก่นะ ขอบคุณนะครับเจ๊
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าวมีความ
ครับผม
โอ้ย
สุขรับปีใหม่กันไปทั่วหน้าเนาะ
ใช่ อวยพรคุณผู้ชมด้วยอวยพรคุณผู้ชมด้วยเร็วเร็วเออแพนเร็วแพน
ได้ค่ะก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆแล้วกันเรียกว่ามีมีสติเสมอกับทุกๆอย่างที่เราทำนะคะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและกันจะได้เรียกว่ามีความสุขในทุกๆวันค่ะ
อืม ใช่
ครับผมก็จริงๆน้องแพรพูดหมดแล้วก็อยากให้ติดตามรายการครับเราจะเอาไปหานะครับแขกรับเชิญพิเศษพิเศษเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งปีนี้แน่นอนครับ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะเฮงๆรวยๆอย่าลืมนะฮะใช้ชีวิตอย่างมีสติรับรองว่าคุณจะไม่พลาดต่อสิ่งใด
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะถ้าอยากมีความสุขแบบสงบหรือมานั่งชิลๆแบบนี้นะคะเราก็ได้สถานที่สวยๆแบบนี้ที่ True Sphere M Quartier ค่ะชั้นสอง
ครับผมอ่า
ก็สามารถถือ True Black Card นะคะเข้ามาแล้วก็โชว์สิคะพี่เอกแบบนี้นะคะอันนี้บัตรเก่าไปแล้วไม่ต้องโชว์
นี่แบบใหม่ค่ะ
ไม่เกลียดพี่เลย
เข้าได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวไปทำใหม่ก็ได้
มีห้าสาขาแล้ว
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครมีบัตรเก่าเหมือนผมทำใหม่
ก็ได้
สามารถ
ได้ทุกสาขา
อยู่
อ่า
เหมือนกันน
ใช่
สามารถมาเปลี่ยนที่นี่ได้ด้วยเช่นกันนะคะมารับเรียกว่าสิทธิพิเศษแบบพรีเมียมแบบนี้ได้ที่
ะ
True Sphere ค่ะ
ใช่แล้วครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับก่อนเคารพธงชาติ
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ
บันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์
พลาซ่าซุปตาพาทัวร์สวัสดีครับ
ดีฮะ
อ่ะ
ดื่มฮะ
ดื่มนะฮะ
เอาเลยค่ะ
หมดแก้ว
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะลังหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน